เทคนิคการใส่แฮชแท็ก และการทำ SEO ใน TikTok TikTok Shop เพื่อนๆห้ามพลาด เพิ่มยอดธุรกิจได้นะ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก สาระดี ไม่มีกัก ก็ในคลิปวันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ การทำ SEO หรือว่าจริงๆ แล้วก็คือ Hashtag นั่นเองหรือ Hashtag ก็คือ SEO นะครับ การที่เราจะเพิ่มให้มีคนเข้ามาในช่องของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการติด Hashtag นะครับ เพราะการติด Hashtag เนี่ยจะทำให้คนนะครับที่เขาเข้ามาในช่องของเรา หรือคนที่เขาเข้ามาเล่นTikTok เนี่ยหรือคนที่เขาเข้ามาอยากจะซื้อสินค้าใน TikTok Shop เนี่ยเวลาเขา search หา เขาก็จะได้เจอสินค้าเหล่านั้น หรือเข้ามาติดตามช่องของเรา หรือเทคนิคของเราได้นะครับ แต่ก่อนจะเริ่มต้นก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดใจกดคอมเมนต์ กดแชร์และอย่าลืมกดให้กำลังใจด้วยการติดตามช่องของผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกัน การทำแฮชแท็กนะครับก็คือเราจะต้องทำแฮชแท็กเนี่ย ในส่วนของการทำคลิปวิดีโอใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราทำคลิปวิดีโอเนี่ยเราก็สามารถที่จะแทรกเข้าไปกับคลิปวิดีโอได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเราจะขายสินค้า เราก็ทำแฮชแท็กได้นะครับ เช่นกันวิธีการทำก็คือสมมติว่านะครับเราเข้ามาที่ในส่วนของเรามาค้นหาก่อนนะครับ เรามาค้นหาแฮชแท็กที่เราต้องการก่อน สมมุติว่า เพื่อนๆขายเสื้อผ้าเสื้อผ้า เนี่ยนะครับเสื้อผ้านะ เพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ขายเสื้อผ้าอะสมมติขายเสื้อผ้าเรากดค้นหาดู พอเรากดค้นหาใช่ไหมครับ กดค้นหาแล้วให้เราเนี่ยนะครับพอเรากดค้นหาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเลื่อนนะครับ ให้เราเลื่อนไปทางนี้ให้เราเลื่อนไปทางนี้นะ กดเลื่อนไปพอเรากดเลื่อนมามันจะมีคำว่าแฮชแท็กเห็นไหมครับ นี่เลย ก็กดจิ้มลงไปตรงคำว่าแฮชแท็กนี่ เห็นไหมครับ ก็จะมีคำว่าเสื้อผ้าเพียบเลยเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูต่อแล้วว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับคำว่าเสื้อผ้าทำไมถึงใช้เป็นคำกลางมันเป็นคำกลางเนาะที่เราใช้ ก็อย่างเช่นเสื้อผ้าใช่ไหมครับ เนี่ยเสื้อผ้าก็จะมีคนเข้ามาชมเนี่ยประมาณ300,000กว่าใช่ไหม300,000กว่า1 ล้านกว่า หลักแสนหลักล้านหลัก เนี่ยไหมหลักแสนหมดเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูแล้วว่า แล้วคำว่าเสื้อผ้าของเรานี่คืออะไรรีวิวเสื้อผ้าไหมขายเสื้อผ้าหรือเปล่าเห็นไหมแต่คำว่าเสื้อผ้าเนี่ยเพื่อนๆต้องมีแน่นอน เพราะว่าต้อง330 333เห็นไหมแต่ว่าถ้าของเพื่อนขายเป็นแบบเสื้อผ้าแฟชั่น ก็ให้เลือกเสื้อผ้าแฟชั่นไปก่อน เลือกอันนี้เป็นอันดับที่ 1ทำไม เพราะว่าอันนี้มียอดเยอะกว่าเห็นไหมครับอ่ะเรามาเลือกกันแล้วเอามาเลือกเลยแล้วกันเนาะว่าเราจะเลือกยังไง ให้เราเลือกอย่างนี้นะครับ ให้เรามาดูว่าคำว่าเสื้อผ้าเนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นสินค้าของเราเป็นสินค้าแฟชั่น เป็นเสื้อผ้าแฟชั่น ให้เราเลือกอันนี้ก่อนเพราะว่ายอดของคนดูเยอะกว่า แล้วเราก็มานั่งไล่ดูครับว่ามี B อีกไหมมี B อีกไหมถ้าไม่มีแล้วแล้วยังเกี่ยวกับ ในส่วนของเราใส่เป็นเสื้อผ้าวินเทจด้วยหรือเปล่าเนี่ยเป็นทั้งแฟชั่นแล้วก็วินเทจถ้าเป็นทั้งแฟชั่นและวินเทจเราร่วมกันได้ หรือว่าเป็นเสื้อผ้าสไตล์เกาหลีหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับ หรือเราจะใส่คำว่าร้านค้าคือเราใส่ได้นะครับ แต่ว่าแฮชแท็กเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะใส่ประมาณ ไม่เกิน 3-5 ตัว 3-5 ตัวพอเกินจากนี้แล้วเนี่ยก็จะไม่ค้นเจอแล้ว เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในการใส่ ข้อความเนี่ยเขาจะใส่ให้เราใส่ได้ไม่เกิน 150 คำซึ่งใส่แล้วเนี่ย ไม่เกิน 150 คำจริงๆก็ใส่ได้หมดนั่นแหละ แต่ว่าเวลา ระบบมัน search เนี่ยมันก็จะ search คำแรกๆก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หา 3 คำแรกที่เป็นแบบฉมังฉมังอะไรฉมังก่อนเลยนะครับเพื่อนๆโอเคไหม อ่ะนะสมมติว่าผมต้องการจะอันนี้คือให้เราผมแนะนำวิธีการหาถูกไหมเราก็มาค้นหาเนี่ยแล้วเราก็ใส่แฮชแท็กประมาณแบบนี้ ทีนี้ พอเราจะเลือกใส่แฮชแท็ก เราจะเลือกใส่ยังไงตรงไหน นะครับ อันนี้คือผมยกตัวอย่างให้นะ เพื่อนๆก็มาลองเลือกดูครับว่า เราเนี่ยทำธุรกิจอะไร ถ้าเราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราก็ไปแฮชแท็กเรื่องนั้น สอนเกี่ยวกับ TikTok ก็ไป TikTok ไป TikTok Shop ไปสอนเรื่องของการสร้างตัวตน อะไรเงี้ยจะไปแนวสอน อาจจะไปแนวขายจะขายอะไรจะขายอะไรก็ไปขาย แบบนี้นะครับ เราก็เลือกเอาเราจะทำช่องขึ้นมาเพื่ออะไร เราก็ทำไปในแนวนั้น อย่างช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเน้นเรื่องของการสอนเป็นหลักถูกไหมครับ การแนะนำเป็นหลัก ว่าเอ้ยเรามีเทคนิคอะไรเรามีวิธีการอะไร อย่างเงี้ยผมก็จะเลือกโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ TikTok กับ TikTok Shop เป็นหลักใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้ผมก็จะใช้แนวประมาณแบบนั้น เดี๋ยวออกมาทำคลิปวิดีโอก่อนหนึ่งคลิปวิดีโอแล้วเดี๋ยวผมจะลองใส่แฮชแท็กให้ดูนะครับว่าจะใส่แฮชแท็กประมาณแบบไหนนะครับ อ่ะนะครับผมก็แอบไปทำคลิปวิดีโอสั้นมาแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอสั้นเนี่ยผมก็ ไม่ได้พิมพ์อะไรข้างบนเนาะนะครับโดยปกติแล้วเราก็จะพิมพ์ได้ ทีนี้การใส่แฮชแท็กเราจะใส่ยังไง อย่างผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอตัวนี้ขึ้นมา ผมพูดถึงเรื่องอะไร ผมก็พูดถึงเรื่องของ TikTok TikTok Shop ใช่ไหมครับ ผมก็จะใส่แฮชแท็กที่เป็นเกี่ยวกับ TikTok เนี่ยนะครับ ก็อย่างเช่น ผมก็จะใส่เลยนะครับ แฮชแท็กก็คือ TikTok ใช่ไหมผมก็จะใส่ TikTok แบบเนี้ย นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราจะคุยเรื่องของ TikTok ใช่ไหมเนี่ย เราก็ใส่เข้าไปมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเลือกมาเห็นไหมเยอะมากนะครับ แต่ว่าคนก็อาจจะใช้เยอะนะครับ เห็นไหมเราก็จะใส่เพิ่มอาจจะเป็น TikTok นะครับ อันนี้คือผมใช้สอน TikTok ใช่ไหมผมก็จะพิมพ์เกี่ยวกับ TikTok ถ้าเพื่อนๆทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเห็นไหมของผมจะเลือก ตัว hashtag ที่มันขึ้นเป็นตัว B ก่อนเลยนะครับ M ค่อยว่ากัน K ค่อยว่ากันเห็นไหมเลือก B มาก่อน แล้วค่อยมา M แล้วค่อยมา K โอเคไหมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกอันนึงผมพูดถึง TikTok Shop ใช่ไหมผมก็จะใส่เป็น TikTok Shop นะครับ ผมพยายามจะใส่ 3 ตัวแรก ใส่ 3 ตัวแรกที่เป็น head หลักก่อน นะครับแต่ว่าอันนี้คือ พื้นฐานการทำ SEO มันจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็เป็นพื้นฐานนะ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ใช้ตามหลักนี้ก็ได้ อาจจะมีหลักการอย่างอื่นแล้วทำขึ้นมาเพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยมันมีการเปิดมาการมองเห็นที่ไม่เท่ากัน อันนี้มันมีผลด้วยนะครับ เรื่องของการเปิดการมองเห็น ไม่ใช่ว่าทุกคนทำ SEO แล้วจะมีการมองเห็นเท่ากันไม่ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่กับช่องของเราด้วยว่ามันมีการเปิดการมองเห็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเราเปิดมีการมองเห็นมาก การที่เราใส่แฮชแท็กแล้วมันตรงกลุ่มเป้าหมายมาก นะครับ ก็เท่ากับการทำ SEO เนี่ย ที่ยั่งยืนด้วย เพราะว่ามันจะติดอยู่ที่หน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 หรือไปค้นหาในก็จะเจอ ไปค้นหาที่ไหนก็จะเจอนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตัวของTikTok เองเนี่ยทำ Search Engine ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น TikTok Search Engine ด้วย ค้นหาอะไรขึ้นมาก็จะเจอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่แฮชแท็กที่มันเกี่ยวเนื่องกับเนื้อหา พยายามอย่าใส่แฮชแท็กที่มันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราทำนะครับ เพราะว่าคำพูดของเราเวลาเราพูดลงไปเนี่ย AI เขาจะ บอกได้ เขาจะจับได้นะครับเดี๋ยวผมอันนี้คือเทคนิคเริ่มต้นนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ข้อความนิดนึงจะได้ไม่เสียเวลาในการ คลิปวิดีโอจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะนะครับ อ่ะนะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้นะจะใส่แฮชแท็กไว้ข้างบนก่อนก็ได้ หรือจะใส่ไว้ข้างล่างก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่แฮชแท็กเอาไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา search หาเนี่ยแฮชแท็กมันจะขึ้นมาจากข้างบนก่อน โอเคไหมนะครับ ส่วนคำตรงนี้เนี่ยนะครับคำตรงนี้จะใส่ได้ประมาณ 150 คำ เราจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ เพราะว่าพอเราใส่ครบ 150 คำแล้วเนี่ย ระบบมันจะให้เราเนี่ยใส่ไม่ได้แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่ อันนี้ก็คือเราใส่ไปได้เลยนะครับเนี่ยก็คือแฮชแท็กที่มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ขายเสื้อผ้าก็ไปเสื้อผ้า ขายเครื่องสำอางก็ไปเครื่องสำอาง ขายครีมก็ไปครีม แต่ว่าไปศึกษาให้ดีนะครับ ว่าสินค้าบางอย่างเนี่ยเขาไม่ได้ให้เอามาขายในนี้ อย่างเช่น พวกเกี่ยวกับเรื่องของลดน้ำหนักอย่างเงี้ยไม่ได้ สินค้าเด็กเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ พวก สิ่งเสพติดต่างๆ แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องย้อนมาถามนะครับว่าทำไมลงไม่ได้ เพราะว่าในกฎของเขาเนี่ยคือข้อห้ามนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน การที่เราใส่แฮชแท็กบางอย่างที่มันผิดลงไปเนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้ช่องเราปลิวได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้นะครับ ก็ลองไปศึกษาลองไปดูเทคนิคเยอะๆจากหลายๆท่านก็ได้นะครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยก็มาสอนเทคนิคเรื่องของการใส่แฮชแท็กการทำ SEO นะครับให้กับช่องของเราเพื่อจะทำให้ช่องของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็อยู่ได้นานๆนะครับ ก็อัปเดตเทคนิคประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเทคนิคเพิ่มเนี่ยผมก็จะมาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆนะครับทำเป็น EP 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันนะครับ ด้วยการกดใจนะครับ กดคอมเมนต์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆของเราที่อยู่ในช่อง TikTok เนี่ยนะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้เทคนิคและเอาไปปรับใช้ช่วยทำให้ ธุรกิจหรือก็ช่องของเพื่อนเนี่ยเติบโต และเดี๋ยวเจอกันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ